บ่มีเวียกเฮ็ด บ่มีเวียกทำพามาเบิ่งคือเก่าแล้วครับ มาเบิ่งการต้อมมัน ต้อมมัน นี่ครับต้อมมันเข้ากอง เป็นการต้อมมันแยกมันครับแยก มันแยกแป้ง อืม ดินคักดิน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  ครับแยกเป็นกองเป็นกองไว้ครับ แป้งน้อยแป้งหลาย นี่ครับตอนเอาไปขายก็จะได้แยกไปขายครับเพราะว่าไปขาย ไปขายแป้งด้วยครับเอามันไปขายแป้งท่านถ้าแป้งดีเปอร์เซ็นต์ดีเปอร์เซ็นต์หลายก็ได้ราคา นี่ครับสาเหตุที่แยก เอา ไงกรุ๊ปที่กรุ๊ปแดนคือกันละครับ ดินก็ค่อนข้างที่จะมีแน่ หลายเติบ อืม โอ้ บ่แน่ละครับ หลายเติบเอ้าธรรมดาครับ ธรรมดามันปลูกใส่ดินครับปลูกใส่ดิน ก็ต้องมีดินละครับบ่ได้ปลูกใส่น้ำถ้าปลูกใส่น้ำก็สิมีน้ำ นี่ครับ ตอมมาไว้ แยกไว้ครับตอน ตอนเพิ่นมาขายเขาก็วัดแป้งวัดแป้งไว้ยังก็เขาก็ดำเป็นกองเป็นกองไว้ครับ เป็นกองเป็นกองไว้ แป้งน้อยแป้งหลายก็แยกไว้คนละกองครับ นี่นะครับเป็นภาพบรรยากาศในลานครับกะช่วงนี้งานน้อยครับงานน้อยรถก็จอดหลายแน่ครับ รถก็จอดหลายแน่ นี่ครับ งานน้อย นี่ครับช่วงนี้ อยากอึด มันอยากอึดใหม่ในจักหน่อยหนึ่งครับ คัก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  อ่าหลังจากตอบแล้วก็หลังจากตอมแล้วก็ถอยเขาครับ โอ้เขาไปจอดลบๆไปคนครับ โพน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  เออ ปูนครับขั้นจอดไกลๆครับแมคโคร รถขีบครับ จอดขึ้นไม้ ขึ้นไม้แน่ขึ้นมั่นแน่ครับ สลับซับเปลี่ยนกันไปครับ เออหัวป้อม หัวป้อมมาตั้งแต่ ไทยมัน ขี่มอเตอร์ไซค์มาผล เห็นครับเพิ่งจะได้สิบเอ็ดสิบสองตันครับนี่มันสิบเอ็ดสิบสองตัน อ่ายังมาแรงกันน่าจะตักขึ้นไปขายได้ครับ อ่าหลังจากมีคนมาขาย ก็จะต้อมต่อครับแต่ว่าหูโคตรโคตรด้วยครับ โคตรโคตร ผ้าเบิงครับ โคตรโคตร โคตรเลยครับ อู้ มันใหญ่มันใหญ่ มันใหญ่ เบิ่ง หน่อยหรือใหญ่ โคตรดี ใหญ่แท้ๆ เลย นี่แหละครับหลังจากเพิ่นมาขายให้ดำแล้ว ดำแล้วก็ตรวจแป้งครับตรวจแป้งแล้วก็ต้อมครับ กะ แป้งน้อยก็ไปฟังพุ่นครับ แป้งน้อยไปฟังพุ่น แป้งหลายก็มาฟังพี่ครับ นี่ครับ นี่ครับช่วงนี้บ่ค่อย ฝนบ่ตกมามือหนึ่ง มือที่สองนี่ครับ กะ ดินก็เริ่มจะไงเด้อครับ อืม เอ้ย คัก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  ดินไงงองเลย นี่ครับ มันช่วงนี้เป็นมันหนีน้ำครับมันหนีน้ำมันหนีน้ำเพิ่นก็ขวดมากะ ราคากะ บาทหกสิบห้าตังค์ถึงบาทเจ็ดสิบตังค์ครับ ตอนนี้ครับหน้าล้านครับหน้าล้าน ราคามันวันนี้ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบตังค์ครับบาท อืม เออจืด เอา ดันขึ้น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  เออ คักคักคัก นี่ครับมัน รุ่นนี้มีแต่หัวใหญ่ๆเด้อครับหัวใหญ่ๆ ไปแล้ว อ้าวสำหรับมือนี้ก็แดดฮ้อนฮ้อนครับฝนบ่ตกเบิ่งครับ มัน อันนี้มันเด้อครับเด้อ นี่ครับ เคล็ดลับใครอยากได้หัวใหญ่ หัวใหญ่หัวยาวแนวนี่ครับ ใส่ขี้ไก่หลายๆใส่ปุ๋ยหลายๆ นี่นะครับ มันมีทั้งหัวใหญ่หัวเล็ก คักบ่ครับ อู้คักหลายคักหลาย คักหลาย เออ แน่นอน เอ้ย